อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้มากันที่ Akira Back Restaurant and Bar เป็นร้านอาหารบนชั้น สามสิบเจ็ด โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park จุดเด่นอยู่ที่เชฟเป็นเกาหลี ปรุงอาหารญี่ปุ่น เริ่มตั้งแต่ทูน่าพิซซ่า แผ่นแป้งบางกรอบ เพราะใช้แผ่นแป้งตอร์ติยาทูน่าเกรดพรีเมียม ตามมาติดติด เอ บี Taco เป็นเมนู signature เนื้อวากิว ปรุงกับ spicy และมะเขือเทศ และยิ่งเมนู Brother from Another Mother เป็นปลาไหลน้ำจืด อุนางินำมาย่าง และปลาไหลน้ำทะเล อานาโงะนำมาทอดแบบเทมปุระ สุดท้าย lamb chop ขาแกะมาจากออสเตรเลีย มากับซอสชิฟโฟโตแอนติโชโชของเม็กซิโก ร้านเปิดเฉพาะวันพุธถึงวันอาทิตย์ หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เรามากันที่ Akira Back Restaurant and Bar อร่อยไม่ธรรมดาแน่นอน เรามาคุยกับนะคะ Executive Sous Chef เชฟอิทธิ นิตยาพรเชฟอ่ำค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
เชฟอ่ำคะ Akira Back Restaurant and Bar ของเราแตกต่างไปจากร้านอาหารทั่วไปอย่างไรคะ
ร้านอาหารนี้จะมีส่วนผสมของอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ส่วนผสมของอาหารเกาหลีเนี่ยไปด้วยกัน พร้อมกับรสชาติแบบตะวันตกแบบแคลิฟอร์เนียผสมเม็กซิกันครับ
ค่ะ เราจะภูมิใจนำเสนอเมนูแรกอะไรจ๊ะ
ทูน่าพิซซ่าครับผม crisp tortilla นะครับผม ตามด้วยอูมามิ mayo แล้วก็มี
ค่ะ
slice ทูน่าข้างบน แล้วก็มี white truffle oil จบด้วย sea salt กับชิโซะครับ
ดูแผ่นแป้งพิซซ่านะคะ อันนี้จะบางมากๆเลย แล้วก็มีทูน่าแบบพรีเมียมมาก วางอยู่ข้างบนเหมือนประมาณขนมเบื้องเลย เสร็จปั๊บก็มี truffle oil อยู่บนนี้ ทุกโต๊ะมาต้องสั่งเมนูที่สองอะไรจ๊ะ
Akira Back Taco ครับผม ก็จะเป็นเนื้อวากิว
อืม
beef พร้อมกับ spicy tomato sauce แล้วก็มีพริกฮาลาเปโนอยู่ข้างบนครับ
ตัวแผ่นแป้งกรอบมากและตัวเนื้อเนี่ยนะคะ กลมๆ ไม่ต้องปรุงใดๆทั้งสิ้น ไปเมนูที่สามกันสิจ๊ะ
Brother from Another Mother นะครับ จะมีส่วนผสมของปลาไหลอุนางิครับผม ซึ่งเป็นปลาไหลน้ำจืดนำมาย่าง แล้วก็อานาโงะปลาไหลน้ำทะเลครับผม ซึ่งเราเอามาทอดแบบเทมปุระ
อันนึงจากน้ำทะเล อันนึงจาก
น้ำจืดครับผม
น้ำจืด มารวมตัวกันอยู่ที่นี่มีปลาไหลสองประเภทด้วยกัน
ใช่ครับผม
ไปอีกหนึ่งเมนูสุดท้ายสิจ๊ะ
Grilled lamb chop ครับผม ซึ่งจะ marinate มากับ anticucho sauce ครับผม จะมีสไตล์ความเผ็ดแบบเม็กซิกันนะครับผม
อ๋อ นี่คือส่วน chop ติดกระดูก ยิ่งเนื้อติดกระดูกเท่าไหร่ เนื้อตรงนั้นจะดีที่สุดและอร่อยที่สุดนะคะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษ เริ่มกันตั้งแต่เมนูทูน่าพิซซ่าที่ต้องกิน Akira Back Taco เป็นเมนู signature Brother from another mother lamb chop จากออสเตรเลียหรีดขอการันตีให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Akira Back Restaurant and Bar ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ภายใน Bangkok Marriott Marquis Queen's Park ชั้น สามสิบเจ็ด โปรแรง อร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทาง Akira Back ของเราจะมามอบสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส คะเชฟอ่ำ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ครับผมจะรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม
โอ้คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วรีบกลับมาพบกันใหม่ค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ